ทีมข่าวของเราค่ะมีรายงานเกี่ยวกับประวัติของ 7 กกต.ทั้ง 7 ท่านว่าเป็นใครมาจากไหนนะคะเชิญรับชมจากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
ความสนใจของประชาชนต่อการเลือกตั้งในครั้งนี้ สะท้อนให้เห็นผ่านข้อความที่ปรากฏในโลกโซเชียลมีเดียที่ดุเดือด และหน่วยงานที่ร้อนระอุที่สุดคงหนีไม่พ้นกกต.ที่ไม่ว่าจะขยับไปทางไหนก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่ตลอดเวลา เราจะไปทำความรู้จักประวัติโดยย่อของ7เสือกกต.ชุดนี้ ว่าเขาเป็นใคร มาจากไหน และมีประสบการณ์ทำงานด้านไหนบ้าง เริ่มจากประธานกรรมการการเลือกตั้งนายอิทธิพรบุญประคอง ประวัติรับราชการในกระทรวงการต่างประเทศมาโดยตลอด เคยดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมาย รองตัวแทนของประเทศไทย ในคดีตีความคำพิพากษาศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ว่าด้วยปราสาทพระวิหารเมื่อปี 2553 และยังดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตณกรุงไนโรบี สาธารณรัฐเคนยา ปี 2555 กรรมการการเลือกตั้งคนที่2 นายสันทัศน์สิริอนันต์ไพบูลย์เคยเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยตั้งแต่ปี 2537 ปัจจุบันเป็นศาสตราจารย์ระดับ 10 ประจำสาขาเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี และยังดำรงตำแหน่งอื่นๆในแวดวงการศึกษา กรรมการการเลือกตั้งคนที่ 3 นายธวัชชัยเทิดเผ่าไทย เคยดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการหลายจังหวัด เช่นจังหวัดสระบุรี ปราจีนบุรี เพชรบูรณ์ ระยอง และลำปาง เคยเป็นสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ และกรรมการองค์กรการตลาดกระทรวงมหาดไทย กรรมการการเลือกตั้งคนที่ 4 นายฉัตรชัย จันทร์ไพรศรี เคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีผู้พิพากษาภาค ประธานศาลอุทธรภาค 1 และเป็นผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกา กรรมการการเลือกตั้งคนที่ 5 นายประกรณ์มหันนบ เคยดำรงตำแหน่งรองประธานศาลอุทธรภาค 9 และเป็นรองประธานศาลอุทธรณ์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นผู้พิพากษาศาลฎีกาด้วย กรรมการการเลือกตั้งคนที่ 6 นายเลิศวิโรจน์โกวัฒนะ เคยดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมชลประทาน และอดีตปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และกรรมการการเลือกตั้งคนที่ 7 นายธิติเชษฐ์นุชนาถเป็นทนายความ และยังเป็นอดีตที่ปรึกษาประธานศาลรัฐธรรมนูญด้วย ขณะที่ราชกิจจานุเบกษาวันที่ 28 ธันวาคม 2561 ได้เผยแพร่พระราชบัญญัติเงินเดือน เงินประจำตำแหน่ง และประโยชน์ตอบแทนอื่น ของประธานกรรมการและกรรมการในองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2561 พบว่าประธานกกต.ได้รับเงินเดือนและเงินประจำตำแหน่งอยู่ที่ 31,920 บาท ขณะที่กกต.ได้รับเงินเดือนและเงินประจำตำแหน่งอยู่ที่ 123,040 บาท ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่กกต.ชุดนี้เข้ามาทำหน้าที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าส่วนใหญ่ผู้ที่ออกมาให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนหรือชี้แจงประเด็นต่างๆจะเป็นพันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งและนายณัฐเล่าศรีสวกุลรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง จึงมีการตั้งข้อสังเกตว่าแล้วอีก6เสือกกต.นั้นมีบทบาทหน้าที่อย่างไรท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์กกต.อย่างหนักในช่วงนี้
ครับเป็นประวัติของแต่ละท่าน
ค่ะ
นะครับ
ร่วมกันก้าวเข้าสู่ผู้ติดตาม 2 ล้าน Subscribe และไม่พลาดติดตามข่าวสารสำคัญ อย่าลืมกด Subscribe YouTube Matichon TV นะครับ